สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยก็สิมาพาเฮ็ดเมนู แกงผำใส่หมูนะจ้ะนี่ ส่วนผักเขาก็สิมีเป็นผักหอม พริกแห้ง ตะไคร้แล้วก็ผักอีตูขั้นตอนแรกเขาก็สิมา ตำ พริก ไข่ผำนี่น้องเนยซื้อมาเลยจ้ะเป็นไข่ผำแบบซื้อตลาด มา ซื้อมา20 บาท ตำมักพริก ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะมันละเอียด แรกของการเฮ็ดไข่ผำก็คือเทน้ำลงจักหน่อย
ว่าแต่คั่วหมูมันสุก
บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็เอาพริกที่เราตำอ่ะ เอาใส่ นี่ แล้วก็เอาหมูเราใส่ เป็นซี่โครงหมูนะจ๊ะหมูที่นี่เอามา ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้นี่ตัดเป็นท่อนน้อยๆนะจ๊ะใส่บ่ต้องทุบบ่ต้องตำหยัง นี่ เอาไปคั่วใส่กันมาที่นี่ ตะไคร้ไม่ใช่หอมนะจ๊ะ อุ้ยไฟแห้งได้การแบบที่นี้เขาก็จะมาใส่เครื่องปรุง อย่างแรกเขาก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่เข้าไป ทัพพีหนึ่ง ทัพพีนิดๆ นี่
รสดีจังหน่อยลูก
ใส่รสดีว่าซั่นนี่ เพิ่มความนัวให้กับ แกงไข่ผำ เพียบางคนอยากเฮ็ดกินหรือว่าอยากกินได้จ้ะเด้อ
เกลือ
เบิ่งคลิปน้องเนยก็สามารถเอาไปกินที่บ้านได้ เอาเกลือใส่บิกินี่จ้ะ คนให้เข้ากันทีนี้
คั่วจนก็หมูสิสุกจังเอาผำลง
ให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะวันนี้คั่วไป เดี๋ยวจะตัดไปขั้นตอนหมูสุกก็ได้จ้ะ นี่คือหมูสุกแล้ว คนในกันจนหมูสุกจ้ะแล้วก็เอาไข่ผำใส่เข้าไป
น้อยอยู่ทางที่เหนือเนาะ
ใส่ไข่ผำเข้าไปนี่ ไข่ผำนี่ไม่ต้องเติมน้ำหลายจ้ะมันก็จะมีน้ำฟูขึ้นมาอีก ควรหลายหลายควรใส่ตา ขัวใส่กับหมูที่เฮาแบบขัวไปเลยสุกแล้วขัวใส่กัน เบิ่งสีหน้าตาอู้เป็นตาแซ่บ ไฟก็อ่อนลงแน่ล่ะ เอาให้เบิดละ โอเค แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ที่นี่
เห็นอยู่บ่ลูกมันชัดอยู่บ่นะ
เห็นชัด คนคนคนน้ำจากเท้ามันมีน้ำในโตเท้ามันก็มีแล้วจ้ะ แค่เขาลวกใส่มันก็ขึ้นมาแล้วพุ่นน่ะน้ำเต็ม จ้า ขัวจักหน้อยมันเข้าเนื้อเข้าหมูกัน มันเข้ากัน ถ้าเท้าสุกแล้วก็จะเป็นสีซ้ำๆ ตอนนี้ทายเท้าสุกแล้วจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะเอาผักลงเป็นผักหอม ลงไป แล้วก็คนมันเข้ากันนะจ้ะ น้องฟางก็อยากเฮ็ดนำเบิ่งนำนะจ้ะนี่
มาดีไหมลูก
น้องฟางก็อยู่นำสวัสดีเร็ว
จ้างหิวข้าวบ้าง
น้องเนยเฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดคลิป สวยนะจ้ะเฮ็ดคลิปตอนเช้ากินข้าว
ดูรถเลย
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผงชูรส
นิด
ใส่นิดเดียว คนให้เข้าหมูเข้ากัน
ผักอีก
แล้วก็เอาผักอีตูลงแล้วจ้ะหั่นเรียบร้อยก็โอเค
ไม่พอแล้วมันเสียบผักเลย
จ้าบัดทีนี้แล้วก็เอาผักอีตูเฮาใส่ หอมๆเติมความหอมเข้าไปอีก คนให้มันเข้ากันจ้ะทีนี้ ถ้ามันเข้ากันแล้วเราก็สิไปปรุงหม้อเฮ็ดท่าตอนกินให้เบิ่งเลยจ้ะ
ใช่หรอ สวัสดีจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ของฟังมาดีกล้องเราบ่ลูก กินแล้วกินแล้ววัดดีกล้องกันเร็ว ฟังมาดีกล้องกันเร็ว
นั่นก็ถ่ายตอนกินให้เบิ่งแล้วจ้ะนี่
รู้ใส่กรอกให้น้องใส่กรอกของฟังบ่
ใส่ผำคำใหญ่ๆ
ห่วง
แซ่บจ้ะ
หอม
ส่วนมื้อนี้เราก็สิบ่ค่อยมีผักปานใดจ้ะ บ่ได้เก็บ
ตู่ดูเห็นของกล่องมัน ฟังนั่งให้ดีนะ กินมึงอ่ะ ของใส่เด้อ
ส่วนไส้กรอกนี่น้องเนยบ่ได้ทอดอิหยังนะจ๊ะ น้องเนยหมกใส่ใบตอง หอมใบตองนี่ สีอยู่ จ้ำ
โอ้ ฮ้อนอยู่ กินทั้งได้ กรอบ
มาเด้อจ้า ใผอยากกินนำ มาเล่นนำน้องเนยก็ได้ ใผว่างๆ
นั่
งดีๆ มาแล้ว
งามๆ ลูก มันเยอะ หน้าหมากม่วงทั้งวันก็เยอะจักหน่อย
นี่ ซดผักเลยจ้ะนี่ แซ่บๆ ฮ้อน
ต้องเห็นลูกเลย
แมงวันหลายคักเนาะแม่
หวงนั่งกิน นี่เลย
ว่าจะกินเลย
ขอคุยอย่างเดียว ฟังเขาใส่บ่ล่ะ เขาใส่นำเด้อ บ่อิ่มเด้
อันนี้เขาก็สิมาแห่นหมูบัดนี้
ปลาหยังเด้อลูก จำเบอร์ได้หรือเปล่า อ๋อ โทรมา นั่นไว้นะ
ส่วนไผอยากได้ปลาแห้งนะจ้ะเด้อ โทรมาหาเนยได้ที่เบอร์ 0842616702 นะจ้ะ โทรมาได้เลย
300 บวกค่าส่ง ค่าส่งโลละ 55 บาท ค่ากล่องอีก 35 บาท เดี๋ยวแล้วมันก็สิเข้า 400 นี่เนาะจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรเด้อจ้ะ คลิปน้องเนย ครัวน้องเนยนี่ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเป็นกำลังใจหรือว่าซับสไครบ์น้องเนยเด้อจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ